เดี๋ยวเริ่มเลยแล้วกัน เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตเริ่มเลยนะครับฮวงจุ้ยชัยภูมิเบื้องต้นนะครับ รู้แค่นี้เนี่ยก็ เลือกบ้านเป็นแล้วนะครับอ่ะโอเค เราจะพูดกันถึงเรื่องชัยภูมิสี่กำแพง ให้ทุกคนดูภาพนี้นะครับ เห็นรูปเห็นบ้านอยู่ตรงกลางนะ แล้วก็ฝั่งด้านหน้าบ้านเนี่ย ในวิชาฮวงจุ้ยเขาจะเรียกฝั่งนี้ว่า หงแดงจำไว้เลยนะ หน้าบ้านไม่สนใจเลย ไม่สนใจเลยว่าทิศอะไร สนใจแค่ว่าถ้าเป็นหน้าบ้านคือเป็นประตูบ้านคุณอะเปิดออกไปอะ ตรงนั้นเราจะเรียกว่าเป็นหงแดง ถ้าผมพูดว่าฝั่งกำแพงหงแดงให้เรารู้ไว้เลยว่าหมายถึงส่วนที่อยู่หน้าบ้าน หลังบ้านเนี่ยเขาก็จะเรียกว่า เต่าดำจำให้ขึ้นใจนะครับ ไม่ว่าจะไม่สนใจทิศนะ เอาเป็นว่าหลังบ้านของเรานะครับ เรียกเต่าดำเสมอ ต่อไป มังกรเขียว ฝั่งขวาของบ้านถ้าเราหันหน้าเข้านะ ถ้าทางกลับกันล่ะ ถ้าเราหันหน้าออกเนี่ย มังกรเขียวจะอยู่ฝั่งซ้ายของบ้าน โอเคนะครับ สุดท้ายนะ สุดท้ายก็คือฝั่ง ขวาของบ้าน เมื่อเราหันหน้าออก นะ เราจะเรียกกำแพงฝั่งนี้ว่าเสือขาว บ้านทุกหลังเรียกเหมือนกันหมด นะครับ มาดูความหมายกัน หงแดงครับนะ หงแดงแปลว่าอะไร คือจริงๆแล้วนะครับ ผมต้องอธิบายอย่างนี้ก่อน คำว่าหงแดงเนี่ยมันมาจากภาษาจีนนะ คนจีนเขาไม่ได้เรียกกำแพงนี้ว่าหงแดง เขาเรียกกำแพงนี้ว่า คือแปลออกมาเป็นภาษาไทยอ่ะ มันแปลว่านกกระจิบสีชาติ นกกระจิบสีชาติ ชาติคือสีแดง สีเลือดอ่ะ นะครับ แต่ว่านกกระจิบมันดูเป็นแบบไม่ค่อยทรงพลังใช่ไหม คนไทยก็เลยมาแปลเนาะ สินแสไทยเรามาแปลเป็นหงแดง ฟังดูมีอำนาจมีพลังมากกว่า เพราะว่าตำแหน่งนี้มีความสำคัญมากที่สุด ลักษณะของหงส์เนี่ย ทำไมคนจีนถึงเปรียบเทียบกับหงส์นะครับ เพราะว่าลักษณะของหงส์ก็คือมันเคลื่อนไหว มันอยู่นิ่งไม่เป็นจริงไหม นกเป็นสัตว์ที่เคลื่อนที่เร็ว แล้วก็บินได้นะครับ ฝั่งหน้าบ้านเนี่ย ฝั่งหงแดงนี่เราทายอะไรได้บ้างนะ หนึ่งนะ เราทายโอกาสในอนาคตได้นะครับ ดังนั้นหน้าบ้านจึงสำคัญมาก เพราะหน้าบ้านจะบ่งบอกถึงโอกาสที่จะเข้ามาในบ้านหลังนี้ บ้านใครก็ตามที่ฝั่งหงแดงนะครับ เสียพังมีปัญหาหรือว่าไม่ดีนะ โอกาสในชีวิตจะน้อย จะติดขัด ไม่ค่อยมีคนช่วย ทำอะไรไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ผล นะครับ เดี๋ยวจะบอกลักษณะบ้านที่เป็นอย่างนั้นแล้วเจอหลายหลัง บางหลังนะครับ ผมเล่าให้ฟังรวยกันเป็นพันล้านนะ ทำฝั่งหงแดงผิดครับ ทำฝั่งหงแดงให้ไม่ตรงกับหลักของฮวงจุ้ย เชื่อไหมว่าล้มละลายนะ หมดตัวกลายเป็นติดหนี้ติดสินเลย อันนี้เรื่องจริงนะครับ เรื่องจริง ถ้าตรงนี้ไม่ดีชีวิตแย่เลยนะ ฝั่งอื่นอาจจะเสียหายได้ ฝั่งนี้ห้ามเสียหายเด็ดขาด ข้อที่หนึ่งเลยนะ หงแดงหมายถึงโอกาส ข้อที่สองนะครับ ข้อที่สอง หมายถึงลูกค้าได้ด้วยนะ ถ้าคุณเป็นร้านค้า เป็นออฟฟิศ เป็นบริษัท เป็นโรงงานเนี่ย อยากได้ลูกค้าแบบไหนเนี่ย หงแดงต้องทำให้เป็นแบบนั้น ยกตัวอย่างให้ฟังว่า ผมเจอร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่งนะครับ เขาอยากจะบอกว่าเขาเขาคุยกับผม เขาบอกเขาอยากได้ลูกค้าหรูๆหน่อย มีตังค์หน่อย ดูดีนะครับ พอพูดถึงลูกค้านะ แวบแรกเลยในสินแสต้องคิดถึงฝั่งกำแพงหงแดงครับ ผมให้เขาจัดบริเวณฝั่งหน้าร้านค้าเนี่ยให้มันหรูๆ ตกแต่งหรูๆนะ มีต้นไม้หรูๆ มีซุ้มดอกไม้ มีที่ถ่ายรูป ดูหรูดูแพง มีแบบรูปปั้นกลีกอะไรอย่างเงี้ย คือดูหรูขึ้นมา เขาได้แต่ลูกค้ามีตังค์เลยนะนะครับ เพราะฉะนั้นกำแพงฝั่งนี้จึงหมายถึงลูกค้าได้ ใครอยากได้ลูกค้าแบบไหนต้องเลือกแบบนั้นนะครับ อ่ะ ผมไม่ได้บอกว่าเราต้องการลูกค้าหรูเสมอจริงไหม มันขึ้นอยู่กับธุรกิจ บางธุรกิจอย่างยกตัวอย่างเช่น อ่ะ สมมติเราขายอะไหล่มอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ย เราก็ต้องการลูกค้าที่เป็นนักเล่นมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่จำเป็นต้องแต่งหน้าร้านให้เราให้มันหรูตลอดกาลเข้าใจใช่ไหม เราอาจจะทำหน้าร้านให้มันเหมาะ อาจจะต้องมีบริเวณจอดมอเตอร์ไซค์ มีโซ่ล็อก มีรูปแบบ อ่า ที่มันเข้ากับ เข้ากับลูกค้า มันก็จะดึงดูดลูกค้าแบบเดียวกันนะครับ นี่คือหงแดง เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ถ้าใครที่เปิดร้านค้าแล้ว แล้วคุณได้ลูกค้าที่ไม่ตรงกับ target ที่คุณต้องการนะ ลองเช็คตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องยากเหมือนกัน คำว่ายากคือมันต้องใช้ประสบการณ์เหมือนกันนะ บางครั้งเราอาจจะรู้แหละว่าตรงนี้แหละ แต่อยากได้ลูกค้าแบบนี้ แต่ไม่รู้ต้องวางยังไงนะครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยๆศึกษาค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับ สามครับ ฝั่งหงแดงเนี่ยยังหมายถึงโชคลาภด้วย อ่า หมายถึงเงินทองด้วยนั่นเองนะครับ บ้านใครที่ไม่มีฝั่งกำแพงหงแดงดีนะ มักจะไม่ค่อยมีโชคลาภเงินทองครับ ติดขัดอยู่ตลอด บางคนนะ ผมเห็นหาเงินมาได้ ไม่ได้ลำบาก มีกินมีใช้ แต่ไม่มีเก็บ ลักษณะแบบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเพราะกำแพงหงแดงเนี่ยไม่มีกำลัง อ่า บางคนถึงขั้นเป็นหนี้เป็นสินเนี่ย เป็นหนี้เป็นสินจะดูอีกที่หนึ่งแล้วนะ ใน ในตำแหน่งหงแดงเนี่ยจะไม่ได้พูดถึงเรื่องหนี้สิน เราจะพูดถึงเรื่องโอกาส พูดถึงเรื่องลูกค้า พูดถึงเรื่องโชคลาภก่อน โอกาสทางการเงินก่อนนะครับ นะ เพราะฉะนั้นฝั่งหงแดงต้องดูให้เป็นนะ ผมเจอคอนโดอยู่ที่หนึ่งนะครับ คอนโดอยู่ที่หนึ่งนะครับ ก็คือเขาอยู่ชั้นสูงนิดนึงเนาะ ก็เราจะนับระเบียงเป็นหงแดงจริงไหม ถือเป็นประตูบ้าน เราจะถือเป็นหงแดง เขาเนี่ยปลูกต้นไม้รกเต็มไปหมดเลย แทบจะมีแค่ออกคนออกไปได้เป็นรดน้ำต้นไม้แค่นั้นเอง สิ่งที่เขาเจอก็คือว่าโอกาสทางการเงินน้อย โอกาสการเติบโต โอกาสการก้าวหน้าเนี่ยค่อนข้างต่ำ ตัวของเขาเองก็คือใช้ชีวิตได้ไปเรื่อยๆ ไปวันๆ ก็คือมีมีกินนั่นแหละนะครับ แต่ว่าโอกาสก้าวหน้าได้เงินทองอะไรเงี้ยยากนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของหงแดงที่ไม่ค่อยมีกำลังนะ เดี๋ยวเราจะสอนต่อนะครับ หงแดงแบบไหนไม่มีกำลังไม่ดีนะครับ จริงๆแล้วกำแพงหงแดงยังหมายถึงอีกเรื่องนึงด้วย เป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับคนที่มีธุรกิจขนาดใหญ่หรืออยากมีลูกนะครับ เพราะว่าตำแหน่งกำแพงหงแดงเนี่ยยังหมายถึงทายาทผู้สืบทอดได้ด้วยนะนะครับ หมายถึงการต่อยอดอ่ะ คือโอกาสในอนาคตใช่ไหมอ่า หงแดงคือโอกาส โอกาสในการต่อยอดใช่ไหม มีลูกหลานเอา เอาธุรกิจเราไปต่อยอดอะไรแบบนี้ ดังนั้นถ้าใครที่กำแพงหงแดงไม่ค่อยดีนะครับ ก็ อาจจะหาคนมาต่อยอดมาสืบทอดธุรกิจมาทำให้มันก้าวหน้าเนี่ยยากขึ้นนะครับนี่คือความหมายของตำแหน่งหงแดงเพราะฉะนั้นตำแหน่งกำแพงนี่สำคัญไหมสำคัญและกำแพงนี้นะครับฝั่งหน้าบ้านฝั่งหงแดงนี่นะ มันเป็นฝั่งที่เราเห็นได้ทันทีด้วยนะเวลาที่คุณไปเลือกบ้านเนี่ยมันเห็นหงแดงก่อนเลยทุกหลังอะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าคุณเข้าใจตรงนี้คุณจะเลือกบ้านได้ดีเลยล่ะทุกวันนี้เวลาผมเห็นบ้านใครเห็นหน้าบ้านก็ก็เดาสภาพการเงินเขาได้เลยเดาสภาพโชคลาภเขาได้เลยลักษณะที่ดีของกำแพงฝั่งนี้เนี่ยมันต้องเคลื่อนไหวพูดง่ายๆก็คือเขาต้องการความหยางครับนะหยางภาษาจีนนะคำว่าหยางแปลว่าการที่มันเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวเป็นยังไงนะครับดูหนึ่งลักษณะเคลื่อนไหวคือมันเป็นที่โล่งๆกว้างๆนั่นเองก็คือมันเคลื่อนไหวง่ายอ่ะคุณตีแบตได้อ่ะบางคนบอกพื้นที่เล็กค่ะอาจารย์แต่เคลื่อนไหวได้ใช้ได้แล้วถ้าเกิดมันตันล่ะ มันตันอย่างยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างเช่นเป็นอาคารพาณิชย์ตึกแถวแล้วก็หน้าหน้ามันประชันกันนะครับถ้ากว้างหน่อยสักสักสักเก้าเมตรอัพสิบสองเมตรอัพอย่างเงี้ยยอดเยี่ยมพอได้บางคนบอกอาจารย์แล้วถ้าหน้าบ้านเป็นสระว่ายน้ำล่ะเป็นแม่น้ำล่ะเป็นบ่อน้ำล่ะดีไหมย่อมดีจริงไหมครับเพราะอะไรเพราะน้ำมันเคลื่อนไหวใช่ไหมน้ำมันไม่เคยอยู่นิ่งจริงไหมครับแต่น้ำหน้าบ้านนะครับมีทีมงานเขาถามมานะครับ ต้องเป็นน้ำสะอาดเท่านั้นน้ำนะในวิชาฮวงจุ้ยแปลว่าเงินสดนะครับแปลว่าโชคลาภแปลว่าเงินสดนะดังนั้นหงแดงกำแพงฝั่งหงแดงมันแปลว่าโอกาสในอนาคตถ้ามีน้ำมันแปลว่าคุณมีโอกาสในอนาคตที่จะได้เงินเยอะๆได้เงินสดเยอะๆนั่นเองดังนั้นหน้าบ้านคนจีนเลยนิยมให้เป็นหน้าน้ำเราเคยได้ยินใช่ไหมหลังบ้านต้องเป็นเขาที่เขาเรียกว่าหน้าน้ำหลังเขากันนั่นเองเป็นถนนยังอนุโลมนะเพราะว่าถนนเนี่ยเป็นตัวแทนของน้ำเช่นกันนะครับในอดีตเนี่ยเราเดินทางด้วยเรือใช่ไหมเราพายลงพายเรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับหน้าบ้านมันควรจะเป็นฝั่งที่ติดแม่น้ำเพื่อให้คนพายเรือมาแวะผ่านบ้านเราได้ง่ายยิ่งเป็นร้านค้าเนี่ยต้องหันทางน้ำเลยเพราะว่าลูกค้าพายเรือไปพายเรือมา ก็มาจอดซื้อใช้บริการร้านค้าของเรานั่นเองนะอ่ะบางคนบอกมีทั้งถนนมีทั้งคลองก็ยิ่งดีจริงมาถ้าคลองสะอาดนะครับและถ้าน้ำสกปรกล่ะ สมมติเป็นน้ำเน่าครับสมมติว่าหน้าบ้านคุณเนี่ยฝั่งตรงข้ามเป็นบ้านร้างผมยกตัวอย่างบ้านร้างมีสระว่ายน้ำอยู่แต่สระว่ายน้ำไม่เคยใช้เลยเป็นบ้านร้างอ่ะจนกระทั่งมันเขียวมันเน่าขึ้นมาถึงแม้จะอยู่บ้านบ้านคนอื่นนะแต่มันอยู่หน้าบ้านเราเราโดนนะเวลาน้ำเน่ามาเนี่ยมักจะหมายถึงสิ่งสกปรกหมายถึงความชั่วร้ายนะหมายถึงสิ่งไม่ดีเพราะฉะนั้นน้ำหมายถึงเงินด้วยใช่ไหมพอมันเน่าขึ้นมาเนี่ยมันก็แปลว่ามักจะมีปัญหาเรื่องเงินอยู่ตลอด โดนหลอกโดนโกงไม่ทันคนนะคนบางคนโดนแบบโดนหลอกแบบเสียกันหลายล้านหลายสิบล้านก็มีนะครับเรื่องแก้นี่เป็นเรื่องใหญ่มากมีวิธีเป็นสิบเป็นร้อยเลยเยอะมากนะครับแต่ว่าเรื่องของการเลือกสำคัญกว่าดีที่สุด the best ที่สุดก็คือเลือกที่ดีที่สุดก่อนถ้าเลือกไม่ได้ค่อยคิดจะแก้นะบางคนบอกบ้านอยู่ไปแล้วทำยังไงอาจารย์ค่อยมาว่ากันเรื่องแก้เรื่องแก้นี่มันมีอีกเป็นสิบวิธีเป็นร้อยวิธีนะแก้มีอีกหลายรูปแบบด้วยมีการบังมีการสู้นะครับยังไงก็ตามเราจะไม่ยอมฮวงจุ้ยที่ไม่ดีเราต้องลุยเท่านั้นคนบางคนบอกว่าต้องเราต้องยอมรับชะตากรรมใช่ไหมคะอาจารย์ดวงไม่ดี ก็ต้องยอมให้มันไม่ดีใช่ไหมชีวิตต้องเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคำตอบคือไม่ใช่นะดวงไม่ดีเนี่ยเราก็ต้องสู้สิทำให้ดวงดีมันมีวิธีอยู่ผมเลยเอาวิชานี้มาเผยแผ่นะมันเป็นความหวังเป็นพลังให้กับพวกคุณได้เลยว่าเรามีโอกาสที่จะดวงดีได้เช่นเดียวกันกับฮวงจุ้ยนะครับถ้าฮวงจุ้ยไม่ดีมันมีวิธีเสมออ่ะโอเคนะเคลียร์นะครับสำหรับหงแดงนะลักษณะที่ชอบคือชอบความเคลื่อนไหวเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเลือกบ้านแล้วเจอหน้าบ้านแคบหน้าบ้านตันดูจากประตูเข้าบ้านก็ได้แล้วมันแคบมากมันตันมากเราจะไม่เลือกนะครับอย่าไปเลือกเด็ดขาดอยู่แล้วโอกาสทางการเงินก็น้อยโชคลาภก็น้อย อยู่แล้วแย่ลงอย่างตัวอย่างที่ผมยกให้ฟังนะครับเศรษฐีพันล้านเนาะพอมีตังก็มาสร้างบ้านซื้อบ้านนะครับทำกำแพงเนี่ยติดหน้าบ้านเลยคือฝั่งหงแดงอะครับประตูเขาเอากำแพงบังขวางเลยแบบหกเมตรอะไรอย่างเงี้ยสูงมากแล้วก็บังหน้าบ้านตัวเองนะครับสุดท้ายล้มละลายเจ๊งนะครับอีกเคสหนึ่งที่เจอก็คือบ้านครับบ้านของเขาเปิดประตูบ้านเข้าไปไปทำฉากกั้นขวางประตูบ้านตัวเองข้างในบ้านด้วยนะเปิดประตูเข้าไปไปทำฉากกั้นทำให้หน้าบ้านแคบมากบางคนทำฉากกั้นนะทำได้นะถ้ามีพื้นที่สักสองสามเมตรอย่างนี้โอเคแต่คนเนี้ยคนเนี้ยเขาทำฉากกั้นคือเปิดประตูเข้าไปแล้วเจอฉากเลยแค่เมตรเดียวแคบมากตันมากจากรวยเป็นร้อยล้านนั้นล้มละลายเลยนะเพราะฉะนั้นหน้าบ้านเนี่ยรวมถึงภายในด้วยเห็นไหมเปิดประตูบ้านเข้ามาต้องโล่งโล่งต้องกว้างกว้างต้องเคลื่อนไหวได้เพราะหงแดงเขาต้องการความเคลื่อนไหวครับเขาต้องการความเคลื่อนไหวนะครับฮวงจุ้ยบ้านแต่ละคนดีไม่เท่ากันจริงไหมอย่างบ้านเจ้าสัวอย่างเงี้ยฮวงจุ้ยเขามันต้องดีระดับพันล้านหมื่นล้านใช่ไหมอ่าฮวงจุ้ยบ้านของเราอาจจะอยู่แค่สิบล้านร้อยล้านใช่ไหมแล้วแต่คนประเด็นก็คือว่าบางครั้งเราจัดฮวงจุ้ยไม่เป็นเนี่ยหรือเราเลือกฮวงจุ้ยไม่เป็นเนี่ยแทนที่บ้านนี้มันจะให้กำลังคุณถึงสิบล้านร้อยล้านหรือพันล้านได้เนี่ยมันไปไม่ถึงดังนั้นบ้านแต่ละหลังอาจจะให้คุณเราไม่เท่ากันแต่เราสามารถทำให้มันเป็นแม็กซิมัมของความสามารถที่เขาให้เราได้นั่นเองนะครับของความสามารถที่เขาได้เพราะฉะนั้นทำหน้าบ้านให้สว่างไสวกว้างๆโล่งๆไว้ก่อนอันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานนะครับบางคนบอกมีถังเก็บน้ำอยู่หน้าบ้านเนี่ยแล้วรกไหมอะแคบไหมอะทำให้หน้าบ้านมันตันไปไหมถ้ามันใหญ่มากๆมีถังเก็บน้ำอยู่ถังหนึ่งสองถังเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรใช่ไหมดังนั้นเราต้องวิเคราะห์ดูจากปริมาณว่ามันตันไหมมันแคบไหมนะอีกกรณีนึงครับอันนี้อันนี้ไม่พูดไม่ได้เลยอันนี้ร้ายมากด้วยบางคนมีพื้นที่หน้าบ้านกลัวรถร้อนทำกันสาดเตี้ยแล้วกลายเป็นหน้าบ้านไปไงมืดเลยตันเลยแสงแสงแสงไม่เข้าบ้านเลยอย่างเงี้ยหงแดงคุณตายเลยเหมือนกันนะเพราะว่าหงแดงต้องการความหยางไงครับซึ่งหยางหมายถึงมันต้อง active ถ้าหน้าบ้านคุณมืดคุณตันเพราะคุณดันไปทำกันสาดมาบังอย่างเงี้ยความหยางไม่เกิดพอความหยางไม่เกิดหงแดงทำงานไม่ได้นะก็เกิดอะไรขึ้นครับโอกาสคุณก็ลดลงโชคลาภก็ลดลงนั่นเองนะครับดังนั้น basic พื้นฐานตัวนี้บางคนบอกว่าไปวางของมงคลตามที่อาจารย์บอกตามที่ผมบอกหรือใครบอกก็ตามเนี่ยได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างมันขึ้นอยู่กับตรงนี้ด้วยไงมันขึ้นอยู่กับฮวงจุ้ยสี่กำแพงคุณด้วยว่าหงแดงเต่าดำมังกรเขียวเสือขาวของคุณเนี่ยมันดีไหมนะถ้ามันดีแล้วเนี่ยการวางของมงคลมันจะเร็วและมันจะแรงมากกว่าที่คุณเข้าใจนะครับอ่านี่คือลักษณะหงแดงที่เขาชอบชอบอะไรบ้างมาสรุปกันนะครับหนึ่งชอบความกว้างชอบการเคลื่อนไหวชอบสว่างถ้าให้เลือกระหว่างหน้าบ้านร้อนกับหน้าบ้านเย็นนะเขาชอบให้ร้อนมากกว่าเย็นนะระหว่างอุ่นกับหนาวแล้วกันชอบให้อุ่นมากกว่ามากกว่าหนาวเปิดบ้านไปต้องอุ่นนะเพราะอะไรรู้ไหม เพราะคนจีนประเทศเขาหนาวมากนะครับในอดีตเนี่ยเขาก็เลยต้องทำหน้าบ้านให้อุ่นเขาเลยชอบแขวนอะไรแดงๆห้อยโคมไฟจุดเทียนกันหน้าบ้านเพื่อให้มันอุ่นนะเข้าใจนะแต่ว่าประเทศไทยเราเนี่ยมันร้อนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าทำให้มันอากาศดีแล้วกันนะอากาศดีแล้วกันไม่ใช่ว่าแบบเปิดไปแล้วแบบหนาวอย่างนั้นไม่ได้นะไม่ดีหรือเปิดไปแล้วแบบร้อนจนแบบออกจากบ้านไม่ได้ไม่ได้นะครับก็คือเราเราปรับให้มันตามหลักของชัยภูมิด้วยตามหลักของแต่ละประเทศด้วยนะครับนี่คือลักษณะการดูบ้านที่กำแพงหงแดงวันนี้เราพูดกันถึงภายนอกซะเยอะเลยมาดูภายในกันบ้างไหมนะภายในก็คือภายในบ้านภายในอาคารภายในร้านค้าภายในห้องคอนโดของเราที่อยู่ฝั่งหงแดงนะครับมาอธิบายเรื่องนี้กันนิดหนึ่งว่าความต่างนะระหว่างภายนอกกับภายในอ่าอยากรู้ไหมว่าต่างกันยังไงหงแดงเหมือนกันอะหงแดงเหมือนกันก็คือบริเวณหน้าบ้านเหมือนกันระหว่างหน้าบ้านที่อยู่ภายนอกกับหน้าบ้านที่อยู่ภายในเนี่ยต่างกันยังไงฮวงจุ้ยนะครับเป็นวิชาที่เราว่าด้วยความสมดุลเนาะเราว่าด้วยเรื่องหยินหยางเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างของวิชาฮวงจุ้ยจะมีหยินหยางหมดเป็นหลักอี้จริงหงแดงก็จะมีหยินหยางเช่นกันนะแต่ทั้งสองตำแหน่งนะไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายในเนี่ยความต่างกันก็จะต่างกันแค่เรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นจากภายนอกกับสิ่งที่เกิดขึ้นจากภายในนั่นเองยกตัวอย่างให้ฟังสมมติว่าหน้าบ้านคุณภายนอกโอ้โหพื้นที่หน้าบ้านคุณใหญ่มากเลยมีน้ำพุเคลื่อนไหวเราก็จะทายว่าคุณมีโอกาสทางการเงินเยอะมากมีโชคลาภเยอะมากแต่ถ้าเปิดประตูเข้าบ้านมาภายในบ้านคุณฝั่งหงแดงของคุณเนี่ยดันแคบดันตันหรือคุณเอาของมาทำให้มันรกมันก็จะแปลว่าคุณมีโอกาสภายนอกเยอะก็จริงแต่ความสามารถในการเก็บโชคลาภของคุณเนี่ยไม่มีเพราะพื้นที่ภายในนะฝั่งกำแพงหงแดงมันหมายถึงความสามารถภายในของคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเปิดประตูบ้านไปแล้วแคบตันรกถึงแม้ภายนอกจะดีคุณก็หาโอกาสไม่ได้มีโอกาสเข้ามาแต่เก็บไว้ไม่ได้ไขว่คว้าไม่ได้นั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วภายในบ้านนะภายในบ้านฝั่งหงแดงต้องเคลื่อนไหวได้เช่นกันอย่าเคลื่อนไหวแต่ภายนอกต้องเคลื่อนไหวภายในด้วยเนี่ยอ่ะอย่างดูตัวอย่างนี้กันหน่อยโอ้ตัวอย่างนี้กันหน่อยตัวอย่างนี้เห็นไหมหน้าบ้านเป็นไงฮะเคลื่อนไหวไหมกว้างโล่งใหญ่ใช่ไหมแสงแดดส่องสว่างไสวบ้านหลังนี้น่าเลือกนะนี่คือโดยเบสิกพื้นฐานนะเราดูที่หงแดงอย่างเดียวดูหน้าบ้านอย่างเดียวเนี่ยนะบางคนก็บอกว่าก็เป็นบ้านขนาดใหญ่นะมันก็ต้องเป็นคนมีตังค์แล้วเท่านั้นถึงซื้อได้ใช่ไหมไม่จริงนะครับคือบ้านบางหลังใหญ่แต่หน้าบ้านไม่ได้แบบนี้นะบางบ้านเนี่ยแคบเนี่ยเลือกไม่ได้นะอย่างที่ผมบอกครับถ้าหน้าบ้านคุณใหญ่ขนาดนี้แปลว่าคุณมีโอกาสจากภายนอกเต็มไปหมดเลยมีคนนั้นมีคนนี้อยากจะช่วยคุณอยากจะร่วมงานคุณหรือถ้าคุณเป็นพนักงานประจำนะคุณจะมีโอกาสที่จะทำให้คุณได้ได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งได้ย้ายงานได้ได้การเงินที่ดีคุณจะมีงานยากๆเข้ามาให้คุณได้แสดงฝีมือและเมื่อคุณแสดงฝีมือนะคุณจะทำสำเร็จด้วยงานจะยากแค่ไหนนะคุณผ่านได้หมดเลยแต่ถ้าเปิดประตูบ้านเข้าไปก้าวแรกตันเลยแคบเลยทึบเลยคุณเอาโซฟาแน่นๆไปวางเอาของวางรกๆมันก็แปลว่าคุณมีโอกาสเต็มไปหมดเลยแต่คุณเก็บไว้ไม่ได้เพราะฉะนั้นภายในบ้านต้องโล่งด้วยเช่นกันสังเกตไหมว่าบ้านคนรวยโล่งหมดบางคนบอกอาจารย์มีเคยเจอบ้านบางหลังเนี่ยโอ้ หาเงินเยอะแต่รกมากมีนะมีนะครับบ้านรกมากแต่หาเงินได้เยอะมีแต่ลักษณะเนี้ยเงินมันจะมักจะเป็นมักจะเป็นคนที่หาเงินได้เยอะแล้วเงินจะออกเร็วเป็นพวกเงินหมุนส่วนใหญ่เท่าที่เจอนะครับคนบ้านรกแล้วหาเงินได้เยอะเนี่ยหน้าบ้านจะดีดีไม่พอนะในบ้านรกใช่ไหมเงินเนี่ยต้องเข้าเข้าออกออกส่วนใหญ่จะเป็นนักลงทุนที่แบบต้องมีความเสี่ยงในเรื่องการเงินสูงทั้งนั้นเลยคือคือการจัดการภายในของคุณอะแสดงว่าคุณเนี่ยไม่สามารถจัดการเงินได้ดีนักเพราะฉะนั้นอย่าให้บ้านรกนิดๆหน่อยๆพอได้แต่โดยเฉพาะบริเวณทางเดินประตูโถงต่างๆพวกนี้นะครับถ้ารกนะคุณจะจัดการเงินไม่ค่อยได้บางคนหาเงินได้แล้วก็หลุดออกหมดรั่วไหลออกหมดนะครับเพียงแค่บ้านรกอันนี้เรื่องจริงมันมันเป็นหลักอย่างนี้สากลเลยและเป็นอย่างนี้ทั้งโลกนะเพราะฉะนั้นไปทำบ้านให้สะอาดสว่างภายในและภายนอกโดยเฉพาะฝั่งกำแพงหงแดงนะครับนะแต่ตอนนี้เราแยกออกกันนะหน้าบ้าน <coughs> ภายนอกหมายถึงโอกาสจากคนอื่นๆโอกาสทางการงานโอกาสทางการค้าหน้าบ้านภายในหมายถึงโอกาสที่คุณจะคว้าเอาไว้ได้โอกาสที่คนในบ้านจะคว้าเอาไว้ได้ดังนั้นเราต้องทำให้สองอย่างนี้สมดุลนะครับไม่ใช่ว่าหน้าบ้านดีแต่หน้าบ้านภายในให้มันรกซะเลยอย่างเงี้ยไม่ได้โอเคไหมหน้าบ้านภายนอกไม่ดีงั้นทำหน้าบ้านภายในให้ดีมันดีน้อยถ้าทั้งสองอย่างดี super perfect ฮวงจุ้ยจึงเป็นเรื่องที่ละเอียดละเอียดคือมันเยอะมากคุณต้องดูกันเป็นสิบ สิบจุดดูกันเป็น ยี่สิบ สามสิบ จุดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบางครั้งบางคนก็เลยบอกลองวิธีนี้ไม่ได้ผลเพราะว่ามันยังมีจุดอื่นอีก <laughs> ดังนั้นค่อยๆเรียนไปนี่คือ basic พื้นฐานรู้แค่ข้อนี้คุณเลือกบ้านเป็นแล้วคอนโดเช่นกันคอนโดเราจะดูที่ระเบียงเป็นหน้าบ้านเป็นหงแดงนะดังนั้นใครจะเลือกคอนโดคุณต้องเดินไปที่ระเบียงและยืนอยู่ตรงระเบียงดูวิวหน่อยสิว่าคุณเห็นอะไรบ้างถ้าคุณเห็นสิ่งสกปรกเห็นโอ้ตึกแหลมๆที่มาอย่างเงี้ยก็ไม่ดีถ้าระเบียงมันแคบดีไหมไม่ดีระเบียงระเบียงกว้างดีกว่าระเบียงแคบหรือไปยืนตรงระเบียงแล้วเจอตึกตรงข้ามบังดีไหม ไม่ดีมีเสาไฟขวางดีไหมไม่ดีมีต้นไม้ใหญ่บังดีไหมไม่ดีเข้าใจยัง มีเสาไฟฟ้าแรงสูงไกลๆอยู่ดีไหม ไม่ดีดังนั้นนะครับลักษณะฮวงจุ้ยชัยภูมิที่ดีเนี่ยนะตำแหน่ง คอนโด step แรกคุณยืนที่ระเบียงแล้วต้องเห็นอะไรกว้างๆไกลๆไม่มีอะไรบังตาไม่มีอะไรแหลมๆทิ่มมา นั่นเองระเบียงใหญ่ๆนั่นเอง จริงๆแล้วฮวงจุ้ยง่ายกว่าที่คิดนะใครที่ยังไม่เชื่อนะครับไปพิสูจน์ดูก่อนไป test ไป try ดูช่วงแรกๆที่ผมรู้วิชานี้ผมก็ไม่เชื่อนะ จริงผมก็ไม่ได้เชื่อผมก็ลองไงแล้วก็เช็คเออมันเป็นอย่างนี้จริงๆว่าบ้านนั้นก็เป็นบ้านนี้ก็เป็นบ้านผมก็เป็นบ้านญาติก็เป็นบ้านพี่สาวก็เป็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเริ่มแบบเฮ้ยเริ่มแบบงั้นฉันลองปรับสิ <laughs> ลองปรับสิปรากฏมันก็เปลี่ยนนะมันก็เปลี่ยนนะครับ เห็นไหมว่าการที่เรารู้วิชาฮวงจุ้ยนะครับมันได้เปรียบคนมากๆเลย มันได้เปรียบคนมากๆเลย นะครับดังนั้นนะผมเชียร์เลย รู้วิชานี้ไว้ศึกษาวิชานี้ไว้นะครับจะดีมากๆเลยนะ